สวัสดีจ้า สาวสมศรีพาเลาะคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดงานในเหมืองนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศเด้อจ้าเก็บของเก่า มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกปรอยๆเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งสาวพลอยกับบ่าวแดงเก็บ ของ ในเหมืองคือเก่าเนาะ ทางภาคใต้ช่วงนี้ฝนตก บางแห่งก็น้ำท่วม นี่ แต่จากคือการทำงานฝนตกเด้มื้อนี้ฝนลงเม็ดปรอยๆนี่ เก็บของเก่านี่ก็ต้องคุ้ยให้ถึงพื้นเนาะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้อากาศบ่ค่อยดี เป็นไข้เป็นหนาวเป็น หวัดได้เด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายจ้า เจ็บคอ ออกมาแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวนี่ บ่แม่นปลายฝนดอก ทางภาคใต้นี่ฝนก็ตก โดยเฉพาะสุขภาพร่างกายตอนนี้ สาวสมศรีนี่ก็บ่ค่อยสบายนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มาเก็บสองคน <coughs> นั่นตั๊ว โรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพ อากาศแปรปรวน รักษาสุขภาพเด้อ ช่วงนี้ พายุมาอีกแล้ว ทางภาคใต้ฝนตกอีกแล้ว วันนี้เก็บสองคน บ่าวแดงกับสาวพลอย รถเทศบาลมาช่วง 11 โมงกว่าเนาะจ้ะเนาะ 11 โมงครึ่ง ก็สิประมาณนี้แหละจ้า การทำงานเก็บขยะ หรือว่าเก็บของเก่า อันนี้เทศบาลเพิ่นได้เอามาถิ่มช่วงมื้อนี้เพิ่นได้เอามาถิ่มข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ สาวพลอยกับบ่าวแดงก็ได้มาเก็บกันสองคน ทีมงานที่เหลือบ่ได้มาเด้อจ้ะเด้อ เหมาเลยสองคน เหมาเลยวันนี้สองคน สาวพลอยกับบ่าวแดง เหมาสองคนเลยมื้อนี้ ด้านสาวสมศรี เจอฝนสองสามมื้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัด ตอนนี้ฝนตกรินเด้อจ้าพี่น้อง ฝนตกปรอยๆ อยู่ ฝนตกเบิดคืนเลย สองสามมื้อมานี่ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ บางช่วงบางจังหวัดของทางภาคใต้ก็ได้มีน้ำป่าไหลหลาก มีน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ พากันเฮ็ดงานในเหมืองนี่ก็มีผลกระทบค่ะ ฝนตก มื้อนี้สาวพลอยกับบ่าวแดงเหมาสองคนเลยมื้อนี้ สาวพลอยเก็บไปนำ คัดแยกไปนำ จะเป็นส่วนมากเลยจะเป็นขยะเปียก ขยะวันต่อวันเนาะจ้ะเนาะ เทศบาลเพิ่นเอามาเทให้ได้เก็บในเหมืองนี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขยะ แต่ก่อนบ่าวแดงเก็บคนเดียวนี่ ขยะนี่ลาวเก็บบ่ทันเนาะ บัดทีนี้สาวสมศรีกับลูกก็ได้พากันลงมาเก็บ มาเก็บในเหมือง เฮ็ดอยู่ 2-3 ปีแล้วจ้ะ แต่บ่าวแดงนะลาวเก็บดนแล้ว ลาวเก็บหลายปีแล้ว 10 กว่าปีแล้ว พอได้กินได้ใช้อยู่เด้อพี่น้อง เดือนหนึ่งก็บ่หลายดอก เฮ็ดได้ตามกำลัง ค่าแรงขั้นต่ำ 300-400 นี่ก็พออยู่ได้อยู่จ้ะ แต่ก็ต้องหาได้ดิ้นรนกันไปเนาะค่ะเนาะ ทุกมื้อนี้ ช่วงนี้เศรษฐกิจแม่นแท้ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ มาแบบบ่ได้มีหมายกำหนดเด้ การเจ็บการป่วยนี่จ้ะพี่น้อง ปู้นนะ มันถ้ากิน หมาจรจัดจ้ะ หลายหลาย นี่คือน้อยเด้นี่พี่น้อง เราก็เก็บขยะไป เราก็ได้มีอาหาร เราก็เอาให้น้องหมาไป นั่นแหละจ้ะ ได้ใส่ไม้พายเอาแบบนั้นแหละ ต้องใส่ไม้เขี่ยเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ซั้นก็เขี่ยได้บ่ถึงพื้น เสี่ยงเนาะค่ะเนาะ เก็บของเก่าในเหมืองนี่จ้ะ มื้อวันก่อนนี่ก็สาวศรีสะเกษก็ถืกเข็มแทง ใครอยู่บ่เข้านะจ๊ะเนาะ ถืกแต่รองเท้าบูท เป็นเบื้องแตก เป็นขวดแตก เป็นตะปู บรรยากาศและธรรมชาติ บางครั้งก็จะได้ยินเสียงนกเสียงกาฮ้องเนาะจ้ะ ก็อยู่กับธรรมชาติเนาะ เบิ่งแหน่จ้ะ ขยะตั้งบ่รู้กี่ตัน เขาจะใส่แมคโครกวาดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาไปทับไปซ้อนกันไว้แบบนั้น นู้นนะจ้ะ ที่ว่าขาวๆ นี่ แนมไปเห็นน่ะ ถุงพลาสติกเนาะจ้ะ สาวสมศรีก็จะมาเก็บเป็นประเภท ขวดแก้วพลาสติกรวมเหล็ก สายปอกสายไฟจั่งซั้นเนาะจ้ะ จะมีแต่ถุงพลาสติกนี่แหละจ้ะ ที่ทางนี้เขาบ่ซื้อ อยากให้มีการซื้ออยู่จ้ะ จะได้ลดภาระขยะเนาะค่ะ ลดโลกร้อน ลดขยะ ถุงพลาสติกคันนั่นก็เบา เบา เบา เก็บถุงหนึ่งสอบหนึ่งนี่ก็ได้แค่โลหนึ่งก็คือว่านี่แหละ คันขนไปขายกันถึงที่กันใช้สิค่าน้ำมันรถ แต่คันเขามาซื้อถึงที่ก็เขาก็บ่มาซื้อเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ ฝนตกริน คันพี่น้องสังเกตดีๆ ก็สิเห็นชายร่มของสาวสมศรีนี่จ้ะ สาวสมศรีกางร่มอยู่นี่ ฝนย้อยอยู่นี่ น้องมาเก็บอันนี้ให้แม่แหน่ลูก กระเป๋าหล่นนี่ เก็บค้างไว้นะ ค้างไว้เทิงพุ้นล่ะ เอาใส่หยัง เปลี่ยนอาวุธอีกแล้ว เปลี่ยนแนวคุยแล้ว บ่ใส่ไม้แล้ว ใส่เคียวเลยบ่ ใส่เคียวเกาะ บ่อข้างล่างนี่ประมาณ 10 กว่าปีแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ ที่มองเห็นนี่จ้ะพี่น้อง ขยะที่ว่าถุงพลาสติกเป็นชั้นๆ นี่จ้ะ แมคโครเขากวาดขึ้นไปแล้ว เขาก็จะเหยียบย่ำไปอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้ถุงพลาสติกแน่น บ่ให้เวลาลมพัดช่วงหน้าหนาวนี่ ช่วงหน้าแล้งนี่จะมีลมพัด เฮ็ดให้ถุงพลาสติกปลิวผ่านไปได้เนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็ตกเข้าไปในสวนของชาวบ้าน เป็นถุงพลาสติก ได้หยังล่ะสาวพลอย ได้หม้อมีเนียมบ่ลูก อ๋อ ได้มีเนียมก็ต้องทุบหูออกก่อน ทุบได้บ่ ขยะแต่ละมื้อมาหลายหลายเด้อจ้าเด้อ เป็นขยะเปียก เป็นขยะที่ว่านั่นนะจ้ะ แต่เป็นพวกพลาสติก เป็นขวดแก้วนั่นก็บ่ปานใด ถุงดำตลาดนัด ขนาดเขากวาดตลาดนัดเขาก็ยังเก็บขวด นอกจากเขาแยกขวดพร้อมเลยจ้ะ มาแต่จะตัวถุงแม่ค้าถุงตลาดนัดนั่นน่ะ มื้อนี้เหมาสองคนเลย รถเนี่ย เหมาสองคนเลย สาวพลอยกับบ่าวแดง ต้องเคลียร์แล้วเคลียร์อีก เก็บ คัดแล้วคัดอีกพู้นเด้อจ้ะพี่น้อง มันบ่แม่นงานง่ายงานสบายเด้อจ้ะ ต้องคุ้ยต้องเคลียร์ต้องฉีกหาในถุง ชาวบ้านเพิ่นห่อมาดีปานใดก็พากันมาแกะมาค้นหา ว่าซั้นเฮาก็จะบ่ได้ของเนาะจ้ะเนาะ
อะไรอ่ะ
อิหยัง มันเป็นอิหยัง ฮะ มันเป็นอิหยัง มันสิขายได้อยู่บ่ลูก
เป็นพลุอะ
พลุ
ไม่ได้ เขาไปเผาเป็นเหล็กไหม
เอาไหม
อย่าเผาเลย เดี๋ยวมันระเบิดนะ
เออ ผู้ใดใส่ให้เอาพลุไปเผา ตกยามมื้อแลงมา โอ้ย ปวดเมื่อยตามร่างกายเนาะจ้ะ เพราะว่าเบิ่งแหน่ ต้องใช้แขนคุ้ย ใช้ไม้คุ้ยคือบ่าวแดงเห็นบ่จ้ะ ต้องไม้เขี่ยจั่งซั้นเห็นบ่ ส่ำคนออกกำลังกายฟิตเนสทั้งวันเลย นี่แหละค่ะพี่น้อง คือการทำงาน ฝนตกแดดออกก็ได้เฮ็ดมื้อนี้ สาวพลอยกับบ่าวแดงได้เหมาสองคน สาวสมศรีบ่สบาย คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้สาวสมศรีพาเลาะแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า กำลังใจของพี่น้องคือการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ สาวสมศรีมือใหม่ อยากนำเสนอการทำงานทีมงานสาวสมศรี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย